ตัว แล้วตอนเย็นโอ้เน็ตแบบ แย่มาก ดูส้มเชีย เวรกรรมเลย ไปช่วยไม่ถูกแล้ว เอาสักนิด ได้สักนิด ยังพอได้จับลิง ยังพอได้จับลิง ไปจ้า วิ่งอืดมากเลยจ้า นี่จ้า นิดนึงนิดนึง อุ้ยอืดมาก อืดมากอืดมาก บ้าจริงอืดมากเลย อุ้ย มันอืดมากๆเลย เน็ตก็